คันต่อไปเนี่ยถ้าไม่ได้8นี่คือตกรอบเลย ต้องมาดูคันนี้เขาจะเขี่ยใครลง
สรุปว่าคลัชได้หรือจะเข็นโชว์
นั่นน่ะสิ Rui Mates from Canada
นี่คือรถ World Champion นะครับ
ครับ เร็วสุดสถิติที่ทำไว้ที่อเมริกา 7.3 ครับคันนี้ เครื่อง K Turbo ขับ 4
8 ล้านบาทเฉพาะค่าตัวรถครับค่าขนส่งอีก1
ครับ
ล้านนิดๆเลเซ10 ล้านครับ
ต้องมี นี่ยังไม่รวมทีมงานที่มาอีกนะ
12 ล้านครับ
ครับผม
ยังไม่รวมค่า entertain ทีมงานอีก13 ล้านครับ
entertain ไปธราวดีฮะ
14 ล้านครับ
<laughs> แม่ ครับมาดูกันครับ คันนี้มาไกล แล้วจะมาโชว์ จะมาเอาแชมป์ในรุ่นของโปรโฟ จะวิ่ง7ได้หรือเปล่า จะเร็วกว่าน้อยสายไหมไหม
คัดระเบิดไปแล้วครับนี่หาคัดจนได้ครับ
ครับ โอ้โหแล้วเร็วด้วยนะ เปลี่ยน
โอ้มืออาชีพครับเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวคุณสังเกตนะเขาจะเป็นคนชอบ
ครับ
kick off อยู่ท้ายรถอ่ะ
ครับ ต้องเตะฮะ อย่าเอามือปัดฮะ ต้องเตะครับถึงจะเร็วกว่า
ต้องเตะ ต้อง kick off นะ
ครับ ใครเคยไปธราวดีส่งเสียงหน่อย
เอ้โหไอ้เหี้ยเกือบ ไม่รู้เมียดูอยู่เปล่า ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยไปตึกเก่าเคยไปในตึกใหม่
<laughs> ผมก็แค่เข้าไปกินข้าวผัด หน้าตู้เท่านั้นนะฮะ
ไอ้ก๊อฟคนเชียร์กูจำได้บิดเงินพวกกูด้วย
<laughs> ครับนอริสประยุนโตครับเป็น spotter RUI MATES เป็นคนขับครับจากแคนาดาครับเป็นเจ้าของรถ คันนี้คนเก่า แล้วก็กูดี้เคจากฟูลฟังก์ชันก็ซื้อมาแล้วครับ8 ล้าน
Kick off นะ bro kick off kick off
มาลุ้นกันครับ จะเห็น7ไหม เอาละครับจะส่งแล้วจะเตะส่งแล้ว เอาเว้ย เห็นแน่นอน มาดิ
7อยู่แล้ว
กล้องจับไม่ทันแล้ว
7 8
เอา
7.690 ครับ เพื่อนบอกไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ไม่พอใจไม่พอใจ
มันต้อง 7ต้นไม่ใช่
ไม่ใช้
ไม่เอาเวลานี่ ไอ้ตั้งใจ7ต้น7ต้น
โอ้โห 7.6
อ๋อแตะเข่าเกือบหลุด
<laughs> เตะช้าไปหน่อยเตะช้าไปหน่อย โอ้โหเอาเว้ยเฮ้ย เอาเว้ยเฮ้ย พรุ่งนี้มันแน่นอนครับ
7 6อะไร